สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูแนนนะคะ ในหน่วยที่ 23 เหมือนเดิมนะคะ ในหน่วย นี้นะคะ เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงผิวสัมผัสวันนี้นะคะ เรามาเจอกันในเรื่องที่ 5 เรียบขรุขระหยาบเนียนและนุ่มแข็งนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูแนนก็มีอุปกรณ์นะคะ เหล่านี้ มาทำอะไร อันดับแรกเลยนะคะ เรามารู้จักก่อนว่า สิ่งนี้คืออะไร สีเหลืองๆนี้นะคะ คือกระดาษ นะคะ กระดาษ ส่วน สีชมพูผืนนี้กันก็คือผ้าขนหนู นะคะ อันนี้เป็นไม้บล็อก และ สิ่งนี้ก็คือกระเป๋า กระเป๋าที่เป็น ทำมาจาก อะไรคะ ทำมาจากอาจจะเป็นพลาสติกบ้าง หรืออาจจะเป็น ไม้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูแนนจะ พาเด็กๆมารู้จักกับกระดาษก่อน กระดาษของคุณครูแนนหรือเด็กๆมีกระดาษอยู่ที่บ้านลองจับดูลองสัมผัสดูนะคะ ว่ากระดาษมีลักษณะอย่างไร กระดาษนะคะ ก็คือจะ เป็นลักษณะพื้นผิวเรียบ นะคะ พื้นผิวเขาจะเรียบคุณครูแนนสัมผัสดูละ พื้นผิวเรียบนะคะ แล้วก็แข็ง แข็งนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือไม้บล็อกไม้บล็อกนี้ก็จะเรียบเหมือนกันค่ะ เรียบเนียนแล้วก็แข็งเหมือนกันนะคะ ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งสองแบบเลยนะ แล้วก็ผ้าขนหนู นี่ ผ้าขนหนูจะนุ่มค่ะ ผ้าขนหนูจะนุ่ม นุ่มแต่ก็แข็งเหมือนกันนะคะ นุ่มอันนี้นุ่มแข็งนะ แต่ถ้าเป็นสำลี สำลีจะนุ่มอย่างเดียวนะคะ อันนี้นุ่มแข็งด้วยนะคะ ต่อไปเป็นตะกร้า นี่ ตะกร้าหรือกระเป๋าที่เขาเอานำมาสานนะคะ อันนี้จะเป็นผิวขรุขระ นี่คุณแนนลองเอาสัมผัสดูนะคะ อันนี้จะมีลักษณะขรุขระไม่เรียบเลย แล้วก็มี ลักษณะแข็งด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆมาสังเกตดูบัตรภาพ นี่บัตรภาพของคุณครูแนนนะคะ อันแรกเลยก็คือกระดาษทราย เด็กๆรู้จักกระดาษทรายไหมคะ กระดาษทรายจะมีลักษณะที่ ขรุขระใช่ไหมคะ ผิวของมันไม่เรียบเลย นะคะ ต่อไปค่ะ กระจก ถ้าที่บ้านของเด็กมีกระจก เด็กก็ลองไป สัมผัสกระจกดูนะคะ ว่ากระจกมีลักษณะเป็นอย่างไร กระจกในมือคุณครูแนนมีลักษณะ เรียบนะคะ เรียบ แต่ก็แข็งเหมือนกันนะคะ ต่อไป อันนี้จะเป็นหิน เห็นไหมคะ หินที่เขาทำเป็นกำแพงนะคะ อันนี้ก็จะมีลักษณะขรุขระ ขรุขระนะคะ นี่เห็นไหมตะกร้า นี่ตะกร้าแบบนี้ก็ขรุขระ เปลือกไม้ เปลือกไม้ก็ขรุขระเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรา ไปรู้จักกับชุดกิจกรรมสร้างในภาระงานของเรานะคะ ในภาระงานของเรานะคะ เราจะอยู่ในภาระงานในชุดบันทึกร่องรอยนะคะ เล่มที่ 4 นี่เล่มที่ 4 นะคะ ในหน้าที่ 15 นะคะ ในหน้านี้เขาให้เด็กๆบอกผิวสัมผัสของสิ่งของในภาพแล้วนำอักษร A B C D F เอามาเขียนลงในแผนผังแบบฟองหรือ Bubble Map นะคะ มาดูข้อแรกภาพแรกตรงนี้ก็คือผิวขรุขระฝั่งซ้ายมือนะ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นผิวเรียบนะคะ ผิวขรุขระ อย่างที่คุณครูแนนบอกไปก็คือตะกร้าหรือเปลือกไม้ หรือกำแพงที่เป็นก้อนหินนะคะ ผิวขรุขระจะมีอะไรบ้างลองสังเกตดูในภาพที่อยู่ด้านล่างนะคะ มีเปลือกไม้ มีตะกร้า มีกระดาษ มีแก้ว มีกระดาษทราย แล้วก็มีกระจกนะคะ ส่วนผิวเรียบ มีอะไรบ้าง เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ มีอะไรบ้างที่ผิวเรียบ แล้วนำตัวอักษรมาเขียนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้คุณแนนขอลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ